อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีสมัครโปรเน็ต เอ ไอ เอส นะครับ เดือนละ หกสิบสาม บาทนะครับผม นี่ครับ เปิดแอปฟินฟินขึ้นมาแล้วดูตรงนี้เลยครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ เอ ไอ เอส Play ตรงนี้ครับ อ่า ด้านล่างที่ข้อความนี่ครับ อ่า แบบนี้นะครับ โปรต้องสมัคร สอง โปรนี้นะครับ อ่า สมัคร สอง โปรนี้ถึงจะใช้งานได้นะครับ เดือนละ หกสิบสาม บาท เล่นเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดสปีดนะครับ อ่า ตอนนี้ ห้าสิบเก้า กับ สามสิบสาม ก็ประมาณ หนึ่งร้อย นะ เผื่อภาษีด้วย อ่า เดี๋ยวผมจะเติมเงินก่อนนะครับ อ่า ใครถนัดเติมแบบไหนก็สามารถเติมได้เลยนะครับ ผมจะเติมผ่านแอป WePay นะครับผม เติมเงินมือถือนะ อ่า ผมจะเติมของ เอ ไอ เอส ก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ ผมจะเติมไปเลย หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตอนที่เติมเงินนี่พยายามหา Wi-Fi หรืออะไรก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดเน็ตอ่ะ เดี๋ยวมันจะกินเงินเราไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะกินเงินเราไปหมดก่อน อ่า ตอนนี้ผมเติมแล้วนะครับ คราวนี้มาดูว่าให้กดอะไรบ้างนะครับ สำหรับ เอ ไอ เอส นะครับผม นี่ครับ โปรกันรั่ว ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดศูนย์หกแปด นะครับ สามสิบสาม บาทครับ อ่า กดสมัครตรงนี้เลยก็ได้นะครับ คำว่าสมัครตรงนี้ครับ นี่ครับ อ่า กดไปเลย เอ ไอ เอส แบบนี้นะครับ โอเค นี่ครับ ข้อความเข้าใช้ได้แล้ว คราวนี้ก็มาสมัครโปรที่สองนะครับ นี่ครับ โปร เอ ไอ เอส Play นะครับ โปร Play นี่ครับ ห้าสิบเก้า บาท หนึ่งเดือน กดสมัครไปเลยครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเน็ตเดือนละ หกสิบสาม บาท เอ ไอ เอส สามารถเล่นเน็ตได้แบบเต็มสปีดไม่จำกัดหรือเปล่านะครับ แอป Fin Fin วี พี เอ็น Connect นะครับ โหลดได้ใน Play Store นะครับผม แล้วก็ทำตามเลยนะครับ ข้อที่สาม กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด โทรเพื่อเปลี่ยนโปรหลักนะครับ แล้วก็กดหนึ่ง ฟังกดหนึ่ง แล้วก็ฟังกดเจ็ด แล้วก็ฟังกดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรให้ดูเลยให้ฟังเลยนะครับปึ๊บ ดอกจัน ดอก อ้าว เกิน ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ โทรครับผม มาฟังพร้อมกันเลย
ยอดเงิน คุณใกล้จะหมด กรุณาเติมเงินด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ For English, please press one.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการเปลี่ยนโปรโมชั่น และซื้อแพ็กเกจเสริม ลูกค้าระบบเติมเงิน เอ ไอ เอส ที่ให้คุณสัมผัสประสบการณ์ใช้งานความเร็ว ห้าจี และ สี่จี คุณสามารถฟังรายละเอียดโปรโมชั่นได้ โดยไม่เสียค่าบริการค่ะ หรือคุณสามารถดูรายละเอียดโปรโมชั่นที่แอปพลิเคชัน My เอไอ
ช่วงนี้ฟังไปก่อนนะครับ
เอสโดยดาวน์โหลดผ่านทาง Play Store และ App Store โปรโมชั่นและแพ็กเกจขายดี
กด เก้า
ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นแนะนำ
กด หนึ่ง ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นสำหรับการใช้งานทั้งโทรทั้งเน็ต
อ่า
กด สอง ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ต กด สาม ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นสำหรับการโทร กด สี่
แพ็กเกจเสริม Entertainment
กด ห้า ฟังโปรโมชั่นและแพ็กเกจเสริมปัจจุบันของคุณ
เดี๋ยวเรากดหนึ่งนะครับ
กด หก
The One Sim จัดเต็มทุกความบันเทิงด้วยความเร็วระดับ ห้าจี
กด หนึ่ง
แชทแชร์ไม่อั้นซุปเปอร์โซเชียล
กด สอง
AIS One Two Call ซีซิมฟรีเน็ต ห้าจี พร้อมเน็ตไม่อั้น แอปดัง เรียน เล่นได้ไม่จำกัดสำหรับวัยทีน
กด สาม
ห้าจี Max Speed Package สัปดาห์ละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
กด สี่
ห้าจี Package สัปดาห์ละ เก้าสิบเก้า บาท แบบโควต้ารายวัน
กด ห้า
Freedom Unlimited สัปดาห์ละ เก้าสิบเก้า บาท
กด หก
เน็ตฟรี โทรถูก ไม่กลัวเน็ตรั่ว Easy Free Net
กด เจ็ด กลับเมนูหลัก
อ่า
กด เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
กดเจ็ดครับผม
ฟังซ้ำ
กดเจ็ดนะครับ
Easy Free Net
เป็นโปร Easy Free Net นะครับผม
โทรทุก เครือข่าย วินาทีละ หนึ่งจุดสี่ สตางค์ นาทีแรก หนึ่ง บาท เอส เอ็ม เอส สอง บาท เอ็ม เอ็ม เอส สาม บาท อินเทอร์เน็ต หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อเมกะไบต์ ค่าบริการดังกล่าว ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ สิทธิ์ฟรีการใช้บริการอินเทอร์เน็ตไม่จำกัด ที่ความเร็ว หกสิบสี่ กิโลบิต เพียงเติมเงินเดือนละครั้ง
ฟังไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอยืนยันกดหนึ่งครับผม
เปลี่ยนเป็นโปรโมชั่น
เน็ตฟรี โทรถูก ไม่กลัวเน็ตรั่ว Easy Free Net
ค่าบริการเปลี่ยนโปรโมชั่น ศูนย์ บาท
อ่า
ยืนยัน กด หนึ่งฟังซ้ำ
นะครับกดหนึ่งเลยนี่ครับยืนยัน
กด คุณจะใช้โปรโมชั่นดังกล่าวได้ภายหลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันค่ะ บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่นโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ขอบคุณที่ใช้บริการเปลี่ยนโปรโมชั่นของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า เสร็จตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะครับอ่าเรามาดูนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว เสร็จตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ครั้งแรกครั้งนี้นะครับ เราก็จะเสียโปรกันเน็ตรั่ว สามสิบสาม บาทนะครับ แล้วก็โปร เอ เอส พี ห้าสิบเก้า นะครับ รวมภาษีโปร เอ เอส พี ก็ประมาณ หกสิบสาม บาทนะครับ จะเสียครั้งแรกประมาณ เอ่อก็ประมาณเกือบร้อยนะครับ เกือบร้อยบาทครั้งแรก ครั้งต่อไปนะครับ ก็จะเสียเดือนละ หกสิบสาม บาทนะครับ รวมภาษี เพราะว่าเราจะต่อโปร AIS Play อย่างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องกดแบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนก่อนถึงวันที่หมดอายุ สมมุติเราสมัครวันที่หนึ่งที่ห้านะครับ ก่อนวันที่ห้าของเดือนหน้า เราก็ รีบเติมเงินไว้นะครับ รีบเติมเงินไว้ให้มีพอ หกสิบสาม บาทนะครับ ก็คือก็ต้องเติม เจ็ดสิบอะแหละนะครับ เติมไว้พอถึงวัน ที่ห้านะครับ โปร AIS Play ก็จะหักอัตโนมัติ เราก็จะเล่นได้ต่อเนื่องนะครับ ตอนเราเติมเงิน เจ็ดสิบ บาทเนี่ย เราก็จะได้โปรกันเน็ตรั่วนะครับ จากแพ็กเกจหลักของเรานะครับ แพ็กเกจหลักเราถ้ามีการเติมเงินก็จะได้โปรกันเน็ตรั่ว หนึ่ง เดือนนะครับ ก็ถ้ามีวันที่ห้าเราก็เติมเงินวันที่สี่ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้กันเน็ตรั่ว หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ โปร AIS Play ก็ถึงเวลาก็จะหักอัตโนมัติ เราก็จะเล่นได้ต่อเนื่องนะครับคราวนี้มาดูวิธีการใช้นะครับ ก็เป็นแอปตัวนี้นะ Fin Fin วี พี เอ็น นะครับ โหลดได้ใน Play Store นะครับผม นี่ครับ ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เนี่ย เซิร์ฟไหนก็ได้ที่ที่ว่างเยอะๆนะ อันไหนว่างเยอะๆ แสดงว่าคนใช้น้อยนะครับ อ่าผมใช้อันนี้นะกันครับ แล้วเราก็เลือกซิมเนี่ย อ่า AIS ตัวนี้ครับ แล้วกดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะปิด Wi-Fi นะครับ อ่า คราวนี้เราปิด Wi-Fi เดี๋ยวผมจะดู YouTube ให้ดูนะ ว่าตอนนี้เรามีโปรแค่สองโปร แต่เรายังใช้อินเทอร์เน็ตได้ช้ามากนะ เพราะว่ามันจะ เป็นโปรกันเน็ตรั่วเพียงแค่ หกสิบสี่ เค บี นะ ดูอะไรไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นปะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษที เปลี่ยนเป็นซิม AIS นะ อย่าลืม ข้อมูลมือถือต้องเปิดไว้ด้วยนะครับ มันเป็นการรับสัญญาณเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าปิดเลย ปิดเลยก็เหมือนปิดเครื่องนะครับ เปิดไว้รับสัญญาณเฉยๆนะครับ เนี่ยดูอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะเน็ตมันน้อยมากนะครับ ไม่ถึงเมก นี่ อ่าคราวนี้เรามาดูว่า จะทำให้เล่นเน็ตเดือนละ หกสิบสาม บาทได้ยังไง กดเชื่อมต่อเลยครับ อ่า ถ้าไม่ติดแบบนี้นะ ให้เรามานี่เลย เปิดปิดโหมดเครื่องบินตรงนี้นะครับ อ่า เปิดแล้ว ปิดไปนะครับ อ่า พอขึ้นแล้วเพื่อรีสัญญาณนะ เพราะเมื่อกี้เราเพิ่งสมัครโปรไป อาจจะต้องรีสัญญาณหรือถ้าให้ดีเลยก็พอสมัครโปรอะไรเสร็จเรียบร้อยให้ปิดเปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้ก่อน อ่า ยังยังรอเซิร์ฟเวอร์อยู่แบบนี้ แบบนี้เราลองเปลี่ยน เซิร์ฟเวอร์ดู นะครับ บางทีโปรไม่เข้าทันทีนะ ก็ต้องรอ อ่าแบบนี้ติดแล้วนะครับ ถ้ามีโฆษณาเด้งแบบนี้นะครับ นี่ครับเชื่อมต่อแล้วนะ นี่เชื่อมต่อแล้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าอินเทอร์เน็ตมาหรือยังนะครับ นี่ครับ รวดเร็วเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว จะขอดูสักอันหนึ่งอันไหนก็ได้อ่าฟังเพลงแล้วกัน นี่ครับ
อ่ะรอบนี้สามชากันนะพี่น้อง ไปเลย
เราเลื่อนคลิปดูนะครับนี่ไวเลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่ แต่ถ้าเราปิด เราจะดูไม่ได้แล้ว เชื่อไหมนี่ครับ นะครับก็สมัครโปรตามที่บอกนะครับสำหรับซิม AIS ราคาถูกนะครับไม่ฟรีนะครับแต่ราคาถูกเดือนละหกสิบสามบาทเท่านั้นนะครับก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ทุกอย่างนะ อ่า คราวนี้น่าจะติดหลายเซิร์ฟละเมื่อกี้เราลองอันไหนจำไม่ได้นะ อ่าอันนี้ นี่ครับติด ง่ายเพราะว่าเมื่อกี้
If you take the entirety of unicorn successful companies that have come out of the market over the last fifteen
เหมือนโปรเพิ่งเข้านะครับ ก็เลย จะติดช้าหน่อย เหมือนโปรเพิ่งเข้า เราดู TikTok ก็ได้นะคือเล่นโซเชียลได้หมดเลยที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ลื่นๆเลยนะครับ
งบน้อยแค่สองร้อย
เล่นได้ทุกอย่างนะครับโซเชียล Facebook ไลน์ ไอ จี ได้หมดนะครับ TikTok YouTube ที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test speed ให้ดูด้วยคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าอยาก อธิบายให้ละเอียดนะทุกคนจะได้เข้าใจแล้วก็ทำตามได้ แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ ดูนะครับนี่ครับ Max Speed นะครับ เงินไม่หายนะครับในซิมเพราะว่าเรามีโปรกันเน็ตรั่วอยู่ครับหกสิบสี่ เค บี นะครับ กันเน็ตรั่วเงินที่เติมไปก็จะไม่หายนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับถ้าเราสมัครวันที่ห้าเราก็เติมเงินวันที่สี่ แล้วก็วันที่ห้าพอถึงกำหนดโปร เอ ไอ เอส Play ก็จะต่ออายุอัตโนมัตินะครับผม นี่ความเร็วเกือบร้อยนะ อ่าอันนี้ test ในบ้าน ก็อับสัญญาณนะครับแต่ก็ความเร็วยัง ถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่ครับให้ดูกันอีกทีหนึ่ง อ่าเป็น อ่าเดี๋ยวหาว่า ไม่อ่าเดี๋ยวก่อน ผมลืมบอกไปนี่ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะ เวลาจะนับถอยหลังมีให้เวลาเริ่มต้นสิบห้านาทีนะครับถ้าเราจะเล่นต่อเนื่องนะครับให้เรากดเพิ่มเวลาตรงนี้นะครับ กดเพิ่มเวลา ตรงนี้ครับ แล้วก็ดูวิดีโอโฆษณาจนจบนะครับก็จะได้เวลาใช้งานเพิ่มสิบสองชั่วโมงเลยนะครับวันหนึ่งกดสักสองครั้งก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับ พออีกวันหนึ่งเราก็กดเพิ่มเวลาสองครั้งก็ สามารถเล่นได้ทั้งวันแล้วครับ กดวันละสองครั้งก็พอนะครับ ดูโฆษณาเพียง สามสิบ วิไม่เกินนั้นครับ บางทีก็ สิบห้า วิ สามสิบ วิอยู่ประมาณนั้นนะครับผมจะไม่กดดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับผม ตัวนี้ครับ Fin Fin วี พี เอ็น นะครับ ตัวนี้ค้นหาได้ใน Play Store นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ถ้าผมโพสต์ตามกลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับ หรือว่า TikTok ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ กดเข้าไปได้เลย หรือพิมพ์ก็ได้ครับ Fin Fin F ตรงนี้ครับ ชื่อแอป อ่าเดี๋ยวนี่ครับ F I N เว้นวรรคแล้วก็ F I N นะครับ แล้วก็เว้นวรรค V P N นะครับผม ตรงนี้ ก็ค้นหาเข้า Play Store แล้วก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังมีแอปอีกหลายตัวนะครับที่ใช้ได้นะครับ ก็จะเป็น Miracle นะครับ Miracle วี พี เอ็น Pro นะครับ ตัวนี้ M I R A C L E นะครับ แล้วก็ วี พี เอ็น Pro นะครับ ตามด้านบนเลยนะครับ ชื่อแอปแคปรูปไว้ก็ได้นะครับ เวลาไปค้นหาใน Play Store ก็จะได้พิมพ์ถูกและค้นหาเจอนะครับผม แล้วก็ยังมีอ่านี่ครับ ใครชอบสวยๆแนวไหนก็ไปโหลดได้เลยนะครับ ไอ ดี ซี วี พี เอ็น นะครับนะครับ วันนี้มาแนะนำหลายตัวเลยนะครับสำหรับ ซิม เอ เอส ใช้ได้ทุกแอปนะครับอ่าตัวนี้ก็สบายตาหน่อย ซี อี โอ วี พี เอ็น นะครับอ่าทุกแอปก็จะประมาณ